การกรุงเทพมหานครเผยวันนี้เครื่องจักรหนักสามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้มากขึ้นแม้โอกาสค้นพบผู้รอดชีวิตจะยังคงริบหรี่แต่ยังไม่หมดหวังขณะที่รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขอให้ยึดยอดผู้เสียชีวิตที่สิบหกรายเป็นหลักค่ะ บรรยากาศการเข้าค้นหาผู้สูญหายและกู้ร่างผู้เสียชีวิตจากซากอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่กำลังก่อสร้างและถล่มลงมาเนื่องจากแผ่นดินไหวยังคงดำเนินต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องจักรหนักเจาะลดระดับและเคลื่อนย้ายเศษซากอาคารขนาดใหญ่ที่กีดขวางการค้นหาผู้สูญหายรวมถึงการกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกมาพร้อมมีการปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารของทีมสุนัขเคนายเป็นระยะ ขณะที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องจักรหนักเข้าเปิดทางสู่จุดที่คาดว่าพบผู้เสียชีวิตเพิ่มในบริเวณโซนซีซึ่งติดปัญหาในการเคลื่อนย้ายเศษซากบริเวณเนินด้านบนแต่ล่าสุดสามารถเปิดทางเพื่อให้รถขนาดใหญ่ที่เอื้อมเข้าจัดการถึงกองเนินเข้าจัดการได้เรียบร้อยแล้วโดยปรับแผนจัดทีมให้เหมาะสมเพื่อให้ดำเนินได้ในระยะยาวซึ่งได้รับความร่วมมือจากทีมกู้ภัยนานาชาติที่ให้ข้อมูลแนะนำเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันซึ่งใช้พิกัด จี พี เอส ระบุจุดที่สูญหายแม้การค้นหาผ่านมาสิบวันผู้ว่ายืนยันว่ายังคงมีความหวังไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ตอนนี้เรามีโปรแกรมที่ใช้ map หมดว่าคนที่เจอเนี่ยมาจากชั้นไหนบริษัทอะไร ก็ทำให้เราเข้าใจการหนีของคนได้ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็คงใช้พวกเทคโนโลยี ซึ่งอันนี้ก็ได้มาจากทีม กู้ภัยนานาชาติที่เขาเขากลับไปนะเขาก็แนะนำพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งใช้พิกัด จี พี เอส ระบุ แล้วก็กำหนดข้อมูลต่างๆ ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับนี่คือเป็นการบริหารจัดการภายในแล้วข้างในก็ผมว่าก็จัดการได้ดีขึ้นมาก มีที่พักอะไรของกู้ชีพกู้ภัยเป็นส่วนมันอย่างที่บอกตอนนี้เราเปลี่ยนโหมดจากการวิ่งแข่งร้อยเมตรมาเป็นวิ่งมาราธอนมันก็ต้องดูแลผู้ทำงานให้ดีให้แบบอยู่ระยะยาวกับเราได้ครับ
อาจารย์ครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ครับมีสัญญาณขอความช่วยเหลือหรือสัญญาณชีพที่เราสามารถตรวจพบเจอ
สัญญาณชีพไม่มีนะไม่มีไม่ได้รับรายงานครับ
และขอ
ล่าสุดค่ะนางสาวทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแถลงว่าชิ้นส่วนมนุษย์สองท่อนที่พบแยกส่วนกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังส่งพิสูจน์อัตลักษณ์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นชิ้นส่วนของร่างเดียวกันจึงขอปรับเลขผู้เสียชีวิตเป็นสิบหกรายและอยู่ระหว่างติดตามเจ็ดสิบแปดรายโดยจะปรับเวลาในการอัปเดตตัวเลขเป็นเวลา สิบนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาของทุกวันซึ่งต้องรอผลการพิสูจน์อัตลักษณ์ที่แน่ชัดต่อไป ด้านนายสุริยชัยรวิวรรณผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระบุว่าวันนี้ได้ปรับแผนการบินโดรนให้สอดรับกับการดำเนินงานเพื่อมองภาพมุมสูงที่ไม่สามารถมองจากด้านล่างหรือมองผ่านรถตักหน้าขุดหลังได้ค่ะ ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมกำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายที่ติดอยู่บริเวณใต้ซากอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งหากยังไม่พบร่างก็จะไม่มีการยืนยันค่ะว่าเสียชีวิตแล้วนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะคือความคืบหน้าล่าสุดจากบริเวณอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ